นี่ครับ วิธีเปลี่ยนสายพานพัดลมอีแตกนะครับ มันสิขาดแล้วครับนี่ นี่ครับ มันสิขาดแล้วนี่ เปลี่ยนนะครับ วิธีเปลี่ยนเอา ถอดสายพานออกก่อนนะครับ ถอดสายพานออกก่อน หรือบ่สั้นก็ไม่อยากถอดครับ เอาลอดเข้าไปครับ ลอดเข้าไปก่อน แล้วก็ มาหมุนครับ กดวาล์ว มือหมุนเฮียไปใส่นอกบานนี่ กดวาล์วนะครับ ฟรีแล้ว
ตัวยาปากเนี่ย
กดวาล์ว
ถามนอกเรื่องนี้แต่ตัวยาปาก
เติ้นกดวาล์วดู
เจ็บสภาพสร้างกัน
มันแม่นบ่ช่าง
นี่นะครับให้มันได้จังซี่นะครับ เข้ามาแล้วครับ เข้าแล้วครับ นี่ครับ เอาเข้านี่นะครับ เข้ามานี่ครับ ลอดมันจังซี่ อันนี้มันคาตะแกรงหม้อน้ำครับ ถอด ถอดตะแกรงหม้อน้ำออก ลอดเข้ามาจังซี่ครับ เข้าแล้วครับ
สอดทั้งไหน
ต่อไปเอาตัวตึงตัวเข่งใส่เข้าไปนะครับ ตัวเข่งสายพานนี่ ถอดตัวเข่งสายพานออกน้ำนะครับ เบอร์สิบสอง สิบสี่ ตะแกรงหม้อน้ำตัวนี้เป็นเบอร์สิบ สองตัวนี้เบอร์สิบ นี่เบอร์สิบสองครับ เดี๋ยวตัวเข่งใส่ครับ หลังจากแกะออกมาแล้ว ปรากฏว่าลูกปืนแตกครับ ลูกปืนคัด บ่หมุนครับ
เขาจะดู
ตัวเข่ง สายพานพัดลมนี่ครับ ต้องได้เปลี่ยนลูกปืนใหม่ครับ